อาชีพนักวาดรูปทุกคนอาจจะคิดว่าอุ้ยต้องวาดหลังขดหลังแข็งทั้งวี่วัน แต่ในวันที่อาชีพเราไม่ได้วาดรูปล่ะเราจะทำอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเริ่มต้น vlog week ของเรานะคะว่าว่า week ทั้ง week เนี่ยเราทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำในส่วนของสินค้าที่เราจะไปออกบูธปลายปีคือเออมันหล่อ you know ว่ามันมีมันมีเขาเยอะไงแต่ว่าผลที่ออกมาก็คือเป็นพ่อมาเฟียฝั่งเหนือซึ่งพ่อมาเฟียฝั่งเหนือคนนี้คือหน้า type แบบว่าพระเอกมังฮวามากนะ
อันนี้อันนี้เล่นมานานแล้วค่ะมันเป็นมัลทีสชอบเพราะว่าช่วงเนี้ยอินพวกหมาเด็ก
เอ๊ะอยากดูสิ เปิดของสิเดี๋ยว ทุบเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เรายังง่วงอยู่ วันนี้เราก็จะเป็นเริ่มต้น vlog week ของเรานะคะว่าว่า week ทั้ง week เนี่ยเราทำอะไรบ้าง ซึ่งในการทำงานเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราอ่ะจะเป็นที่แน่นอนคือจะ active ช่วงเช้ามากๆ เราเป็นคนช่วง active ช่วงเช้านะคะ ถึงจะดูง่วงๆแต่จริงๆแล้วสมองแล่นมากกำลังแบบแล่นแล่นแล่นอย่างนี้เลย และแน่นอนค่ะถ้าใครติดตาม ไอ จี เราช่วงนี้คือ
เรากำลังลงแคมเปญนี้นะคะ ซึ่งเป็นแคมเปญของเว็บตูนประกวด comic นี่แหละ ถ้าใครสนใจเนี่ยวาดวาดการ์ตูนลงประกวดได้เช่นกันนะคะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อ romance นะคะ ใครเป็นสายเขียนสายวาดเนี่ยก็ลงไปเลยจากได้วาดภาพได้สร้างเรื่องราวแล้วเนี่ยยังได้ลุ้นโอกาสเป็นนักเขียนหน้าหลักด้วยนะคะ แถมยังมีโอกาสคว้าเงินรางวัลอีกต่างหากซึ่งสำหรับเด็กๆของเราเนี่ยสามารถตามอ่านได้ที่ ไอ จี เค เอส โอ อี เอ็กซ์ วาย นะคะ ตามข่าวสารประกาศการอัพได้ที่นั่นเลย เรื่องเล็กๆคร่าวๆเนี่ยก็สามารถตามกันได้
และตอนนี้ก็กำลังปั่นในเรื่องกำลังตุนตอนอยู่กำลังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังเตรียมการ และแน่นอนว่าเช้าอย่างนี้หัวกำลังแล่นนี้เราต้องมาวาดรูปอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นคิวของการโปรโมทค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะทดลอง base full scale ที่เราได้ทำออกมาใหม่ค่ะ ในการทำ base full scale อย่างหนึ่งออกมาเนี่ยเราต้องทำการทดลองแบบหลายรอบหรือว่า base นั้นจะใช้ซ้ำหลาย ๆ ที เพื่อที่ถ้าสมมติว่าคน F ไปเนี่ยจะใช้มันได้จริงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทุกตัวเนี่ยก็เราก็จะทดลองแบบเยอะมากๆ เนื่องจากว่าเราก็กำลังจะทำ comic ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็เลยวางแผนเป็นการทดลอง base แล้วก็ได้ enjoy กับผู้ติดตามไปด้วย enjoy กับผู้ติดตามเนี่ยหมายถึงการที่แบบทั้งที่เนื้อเรื่องหลักอะเรายังไม่ได้ลงแต่ว่าทำไมเวลาที่เราออกบูธเนี่ยมีคนมาซื้อสินค้าอะไรมากมาย แต่ว่าเราอ่ะจะทำอย่างนี้ co ไปด้วยในระหว่างที่เนื้อเรื่องยังไม่ออก อย่างเช่น เราจะลง story นี้ให้ทุกคนวัดเลยว่าอยากเห็นหน้าใคร ซึ่งผลลัพธ์ไม่ว่าจะออกมายังไง เราจะวาดคนที่ได้ผลโหวตอันดับสองของ ผลโหวตนี้ค่ะ และขอบอกว่าผลลัพธ์มันเกินคาดมาก ซึ่งจริงๆอะตอนแรกอะเราคิดว่าต้องเป็นน้องเจแน่เลย เพราะว่า you know อะมัมมี่มัมมี่เขาเยอะไง แต่ว่าผลที่ออกมาก็คือเป็นพ่อมาเฟียฝั่งเหนือ ซึ่งพ่อมาเฟียฝั่งเหนือคนนี้คือหน้าท้ายแบบว่าพระเอกมังฮวามากนะ แต่ว่า แต่ว่ามันไอ้นั่น มันแบบมันหล่อ คือเออมันหล่อแค่ออกแค่ตอนเดียวแต่ everyone แต่ว่าทุกคนอยากเห็นมาก คือเขาออกแค่ตอนเดียวแล้วในตอนทำสินค้า เขาได้เกินการสินค้า secret จริงๆอ่ะที่ได้เป็น secret เพราะว่าไม่ได้ความหล่อหรืออะไรนะ แต่ว่ามันคือการที่ตัวละครพ่อมาเฟียฝั่งเหนือเนี่ยเขาออกช้าสุด พอออกช้าสุดปุ๊บก็ไม่คิดว่าเขาจะฮอตขนาดนี้เลยเอาเขาไปอยู่ในการ์ด secret ซึ่งมันเป็นเพราะออกช้าสุดใช่ไม่ใช่เพราะลูกรักเลยจริงๆ และต่อจากนั้นนะคะพ่อก็ฮอตมากฮอตมากมาตลอดแบบดิฉันงง ซึ่งผลโหวตโพลนี้มันวัดได้เลยว่าทุกคนอยากเห็นพ่อมาฝั่งเหนือว่าลุคนี้ลุคเขินฉันก็แบบได้จ้าจัดไปมาค่ะ วันนี้เรามาวาดพ่อมาเฟียฝั่งเหนือกัน
และแล้วก็ถึงเวลาของ base full scale แล้วนะคะ ซึ่ง base full scale เนี้ยเป็นตัวช่วยสำหรับคนฝึกวาดมากๆเซตเนี่ยมีหลายตัวมากๆ
ใน
แต่ว่าถ้านับไฟล์เนี่ยจะประมาณ หนึ่งหนึ่งห้า ไฟล์เลยก็คือร้อยตัวช่วยสำหรับมือใหม่มากๆนะคะ
เป็นอัพ
เพราะว่า base เนี่ยเขาจะมีตาทุกตัว ซึ่งบางทีอ่ะเราไม่รู้ว่าขนาดไหนตรงไหนเนี่ย
เราไม่รู้เลยจริงๆว่าจะวาดยังไงให้สมดุลตัวเบสเนี่ยจะช่วยได้มากๆเลย
มีมากกว่า หนึ่งร้อย ท่าทางแล้วก็มีคู่มือการใช้ให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวหลงทางว่าเฮ้ยถ้าซื้อไปแล้วฉันจะใช้เป็นไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลย แค่เอา base ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็กดไปที่ layer แล้วก็ลดความทึบแสงแค่นี้แล้วก็ตัดเส้นได้เลยหรือว่าบางคนเนี่ยจะวาดผมลงไปได้เลยอย่างเรา คือเราวาดผมไปเลยเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วมากเอามาทำ comic คือวาดเว็บตูนคือคล่องมือสุดๆใช้ได้กับทุกแอปทุกเครื่องเลยค่ะเขาบอกเลยว่าประหยัดเวลาไปเยอะมาก
ใช้
และนี่เป็นงานที่ออกมานะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามีผลต่อเนื้อเรื่องอยู่แล้ว
เพราะทุกการโหวตของทุกคนมีผลค่ะ ซึ่งถ้าเป็นน้องเจเนี่ยมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องอีกแบบหนึ่ง
เรารู้สึกชอบทำอะไรแบบนี้มากเลย อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกัน ขอบคุณที่มาร่วมโหวตกันนะคะอย่าลืมไปอ่านเด็กๆ
แล้วก็
และโหวตเด็กๆ ให้ได้ไปต่อกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ย่า <laughs> เอาฟิตวันนี้นะคะ เป็นยีน ยีนลูกไม้โคตรน่ารัก อันนี้มากับคุณแม่
หลายคนอาจจะรู้จักเราจากมุมมองนักวาดก็จริงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ววันที่เราไม่ได้วาดรูปเนี่ยเราก็ออกมาข้างนอกเหมือนกัน วันนี้จะมาเป็นเติมความรู้ค่ะ เกี่ยวกับสุขภาพเอาไว้ดูแลตัวเอง แล้วก็เอาไว้ดูแลคนที่เรารักและดูแลคนอื่นๆที่อยากมีสุขภาพดี
จะขึ้นพูดตื่นเต้น
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเองก็ได้มีโอกาสขึ้นแชร์ประสบการณ์ด้วยตื่นเต้นมากๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ
หลาย
แต่จริงๆแล้วเราขี้อายขี้อายแต่วันนี้เนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆและประสบการณ์ดีๆนะคะ
เลย สั่งออเดอร์หน่อยค่ะบอดี้คีกาแฟเพิ่มโปรตีนหนึ่งช้อนค่ะบอดี้คีเบอร์รี่โปรตีนหนึ่งช้อนเพิ่มโปรไบโอติก ค่ะเอา plant ทั้งสองแก้วเลย
และแน่นอนค่ะตามสไตล์สาว healthy อย่างเราไม่ได้ที่จะซื้อ
พลาดไม่ได้
plant-based หรือของออร์แกนิกเข้าบ้าน อ่าโปรไบโอติก ซึ่งมันฟินมันโซมากคือแบบแต่ละอย่างนี้คือแบบอร่อยตบมือ
สองแม่ลูกนะคะ วันนี้ก็ทำภารกิจสำเร็จขอบคุณสำหรับ เก้าเก้าเก้า กำลังใจ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะดูหน้าคุณแม่ว่าฟินมาก
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่ได้วาดรูปแต่ว่าโคตรจะสุดยอดเลย
วันนี้มีนัดสัมภาษณ์ค่ะ วันนี้มีนัดสัมภาษณ์ซึ่งตื่นเต้นมาก เป็นการสัมภาษณ์ที่มาขอสัมภาษณ์เรื่องการ artist ที่จะพัฒนาตัวเอง เราดีใจและเป็นเกียรติมากที่อยู่ในหมวดหมู่นั้น <laughs> คือเนื้อหาของเรา คอนเทนต์ของเรามีความสอดคล้องกับหนังสือที่เขาอยากจะเขียน ซึ่ง เราสั่นอยู่หลังกล้อง <laughs> เดี๋ยวอีกประมาณสิบนาทีก็จะไปสัมภาษณ์แล้ว ตื่นเต้นมาก คือจริงๆมีหลายคนทักมาขอสัมภาษณ์มากเลยค่ะ แต่ว่าบางทีแบบว่าบางช่วงจังหวะเราแบบไม่เห็นข้อความไม่เห็นเมลอย่างเงี้ย ก็จะคลาดเคลื่อนกันไปนิดหน่อยแล้วคือแบบพอเวลานานผ่านไปก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันไม่ได้ตอบเขาเลย <laughs> แต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่อยากเห็นในมุมมองของเรานะคะ เราดีใจ happy และเป็นเกียรติมาก ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
กำลังทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการค้นหาตัวเองนี่แหละ เพราะว่าเราพอเราโตมาประมาณนึงเนาะเราเข้าไปอยู่ใน culture หลากหลายช่วงที่สมัยเราเรียนเนาะเราก็จะอยู่ในแวดวงสังคมเล็กๆของเรา เราเริ่มแบบไปอยู่ในสังคมที่โตขึ้นไปอยู่ในสังคมขององค์กรการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่ามีผลต่อวิธีตัวตนของเราประมาณนึง เราเป็นอย่างนี้ดีไหมนะ เราท้อไหมนะ หรือเราทำได้ดีไหมนะเงี้ยมันผุดขึ้นมาตลอดเวลาใช่ไหมครับ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนที่เป็นน้องๆนะอะไรเงี้ยอยากจะทำอาชีพแบบเป็นนักวาดแหละ แต่ว่าในประเทศไทยอ่ะอาชีพนักวาดอ่ะถ้าให้พูดถึงว่าคุณจะหาเงินจากการเป็นนักวาดอะไร ก็หลายคนมีคำตอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำอาชีพอะไร
อืม
อันนี้มันบอกได้แล้วว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ถูกไหมคือมันดูเป็นภาพ
อืม
ดังนั้น แต่ว่าในต่างประเทศอ่ะมันก็คงมีคำตอบของมัน แต่ประเทศไทยตอนนี้เรายังไม่ค่อยเห็นสำหรับเราในตอนนี้นะ เราก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้น้องๆหลายคนอ่ะเลือกที่จะทิ้งเส้นทางในการที่เราอยากจะวาดรูปอ่ะออกไป
อืม
เพื่อจะ
อืม
ไปหาอะไรที่มันมั่นคงหรือตามแรงกดดันของสังคมเหมือนที่เราเป็นนะ
จริงๆเรารู้สึกว่าเราแอบชอบการสัมภาษณ์นะ มันเป็นการมันเป็นอีกหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองความคิดได้เลยอะค่ะ เราได้แชร์ความคิดกันแล้วแล้วก็มีมุมมองที่เขาอยากฟังเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบประทับใจมาก อันนี้ก็เป็นงานของคุณตันนะคะ เห็นคุณตันบอกว่าจะเขียนเป็นหนังสือ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามคุณตันด้วยนะคะ เย้ อืม ก่อนที่จะไปถ่ายรูปที่บรรทัดทองก็ไปกินชาบูร้านอะไรนะชื่อร้านว่าอะไรนะ อังเปาชาบูเน้นหม่าล่าตามมาได้ค่ะตามมาได้มีใครอ้วนมาเที่ยวด้วย งบไม่เกินสี่ร้อยเลือกซื้อกล่องจุ่มก่อนแล้วก็
แล้วค่อยส่งค่อยมาส่ง
ห้ามต่ำกว่าสามร้อย
อ่าได้
ไม่เกินสี่ร้อย
ไม่เกินสี่ร้อยนะจ๊ะ ได้จ้าไปกันเลย
ประมาณไหมห้ามต่ำ โอเคเราจะมาเลือกซื้อกล่องจุ่มเพื่อนซื้ออะไรดีวะอันนี้ก็น่ารักยากอะพอมันเป็นของขวัญแล้วแบบว่า แล้วยิ่งไม่รู้ชื่อว่าจะให้ใครดีแต่ก็ต้องเลือกเป็นกลางไว้ก่อน อันนี้อยากซื้อให้ตัวเอง
ชื่อของเขาคือยอดนักสืบโคนัน
อยากได้น้องมีหวามีหวาน่ารักอะ ถึงกู
ยังไม่ได้ถ่ายรวมรวมอุ้ย
ถึงกูจะดูเป็นสาวเท่ลุคนานาแต่ตัวนี้คือ
น่ารักมาก
ลงอะไรใช่อันนี้โอลิมปัสเลย ยิ่งใหญ่สวยมากแต่ว่า ประมาณนั้นแต่ละคอก็จะเป็นแบบนี้
เป็น present
ที่ซื้ออันนี้นะคะก็เพราะว่ารู้สึกว่าเราเป็นสาวๆกันใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ออกแนวแบบว่าธีมหวานๆก็เลยอยากให้แบบได้อันนี้ไปตั้งโต๊ะกันมันจะหวานมากแล้วก็ถ้าใครเก็บกู๊ดที่เป็นเอ่อพวก
อ่า อื ม
เอ็น ซี ที อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโมเดลน่ารักสีอันเนี้ยมันจะเข้ากับโต๊ะพวกมึงทุกคน ไม่ว่าใครจะได้ไปก็คืออันนี้เข้ามาก
อืม และฉันได้
อ่ะทำไมถึงซื้อกล่องอันไหน
ละเอียดอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้ หน้าปิด
เออ
คือไม่
เป็นคอนเซ็ปต์
จริงๆคือแบบไปดูคนที่แบบแกะกล่องจุ่มมาอะไรเงี้ยแล้วแบบชอบคอนี้
อ่า อืม น่ารักอ่ะ รู้ secret กันทุกคนนะคะ
ก็อันนี้อันนี้เรียกมานานแล้วค่ะไปเป็นมัลทีสชอบเพราะว่าช่วงเนี้ยอินพวกหมาเด็กเป็นแบบหมาอันเนี้ยเป็นบล็อกใช่เป็นบล็อกแบ็คแล้วเป็นหมาอะไรเงี้ยแล้วแบบ
เวลาสุ่มอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าสองชิ้นแล้วก็ได้น้องคนนี้เอาได้ทั้งใช่ได้ได้หมาแล้วก็ได้ที่เขียนด้วยถูกต้อง
แต่เพื่อนอาจจะได้ secret ก็ได้แล้วอันนี้จริงๆแล้วส่วนตัวอยากได้เอง
พอ present จบนะคะ เราจะมีการแลกกล่องสุ่มกันค่ะ ก็คือเป็นการสุ่มเราก็ไม่รู้เลยว่าใครจะได้ใครก็คือจริงๆอ่ะมันก็จะได้ประมาณนี้เป็นผลการจับฉลากค่ะ
และนี่ก็ เราก็ได้น้องมอลทีสมานะคะแบบว่ามีลิงก์ secret ก็คือตัวนี้
นี่เห็นไหมมันเป็นแบบกอดกันเป็นเพื่อนหรือเปล่าเออ
โอ้ยกอดกันเหรอ น่ารักจังเลยอ่ะเก่งไงวะ
แกะเลยแกะเลย
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย โอเคอ่ะบอกตัวที่เราอยากได้ก่อนได้ตัวสีขาว
คือมินิมอลอ่า
อ่าเพราะว่ามันสะพายง่ายอะไรเงี้ยเข้ากับชุดได้ง่าย
คุณทำแรง
หนึ่ง
มันทำดู
มึงอย่าเพิ่งแอบดูสิ
กูอยากดู อยากดู
ก็กูก็กูกูกูเปิดพร้อมกูสิเดี๋ยว
ไม่เห็นไม่เห็น
ทุบเลยค่ะเปิด
อุ้ยอยากได้เองเลย
สีขาวอุ้ยน่ารัก
บอกเลยค่ะแล้วมันขนแบบปุกปุย
ป๊อปปี้
อุ้ย มันมันน้องคนนี้นะคะนี่
อะไรนะน้องคนไหนนะชี้ไหม
น้องคนนี้น้องตรงกลาง
โอ้ยน่ารักขาวที่อยากได้เลยเนี่ยการ์ดน่ารักมาก
ไม่เอาจริง ไม่เอาจริง
หิวน้ำ
มาก
เป็นผู้ที่ได้ของเราไปนะคะโอเค
อยากได้ secret ค่ะ
มันมีสองด้านมันมีสองด้านนี่นี่ฝั่งนี้เออมันมีหลายหลายหลายอันมาก
ชอบเหรอ เอาจริงเหรอ ตัวที่อยากได้อันนี้ละกัน สีม่วงตัวสีม่วงแต่เป็นจริงคือตัวไหนก็ได้มันน่ารักหมดเลย
จริงจริง
อืมห้ามดูการนะดูการห้ามดูการ
ไม่มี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 อะไรอีกของให้
ไม่เห็น
อย่าเพิ่งดูไหมอย่าเพิ่งดู
อะไร
ตัวไหนเนาะไม่รู้หรอกเออ
ว่า secret มันจะของอีกฝั่ง
ตัวที่อยากได้เหรอ ตัวที่อยากได้เหรอ อันนี้สิ
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักว่ะมันติดยังไงอ่ะอ๋อติดยังไงวะ
ที่ประมาณ
นี่หรอ
ชมแขนน้องปะชอบไหม
คิวมาก โอ้ยเมื่อคืนนี้แบบว่าถุงน่ารักมากดูถุงแบบหวาน
นี่เอามา
น้ำหนักโบหนักนะ
อยากอยากได้ตัวไหน
อยากเป็น ซี เอ็ม ซี เลยอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวไหนคะอยากได้ตัวไหน
เล็งไว้นะคะจะเป็นตัวนี้ค่ะน้องผมเปียแล้วก็เป็นสีส้มทุกคนเห็นไหมเนี่ยอันนี้น้องคนนี้นะคะจริงๆอยากได้
โอ้
น้องแตงโมก็น่ารักจริงๆน้องคนนี้ก็น่ารัก
ไอ้นี่ก็น่ารักสตรอเบอรี่ก็น่ารัก
จริงจริงๆภาพภาพรวมคือได้หมดเลยไม่ติด
ว่าเออคอนี้น่ารักใช่ใช่ใช่ ยังพูดทั้งหนึ่ง การ์ตูนอย่าเพิ่งดูดิ
ไม่เห็นก้าวหรอหนึ่งสอง
น้องไล่ผล
ทุกคนมันเป็นตัวหน้ากล่องอุ้ยน้องนี่น่ารักมากจริงเลย
น้องไล่
อันนี้กี่ใบแดงคะ
เกือบสี่ใบแดง
เกือบสี่ใบแดงมีคนแล้วแบบได้ขนาดนี้แล้วสามารถห้อยได้วันนี้เราเอากระเป๋ามาด้วย
อันนี้เขาจ้างปะ
เขาถ่ายถ่ายอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปห้อยกระเป๋า
เย้ และที่เก่าเวลาเดิมสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือต้องเป็นวาดรูปอยู่แล้วนั่งโต๊ะขนาดนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำในส่วนของสินค้าที่เราจะไปออกบูธปลายปีอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยสินค้าเนี่ยมันต้นเดือนเลยเหรอทั้งนั้นที่เออจริงๆอ่ะเราออกบูธตั้งปลายปีถูกไหมแต่ว่าทำไมแบบทำถึงตั้งแต่ตอนนี้ คือสำหรับเราเรารู้ว่าตอนที่เราอยากทำแต่ถ้าพอไปถึงวันที่เรารู้สึกว่าคือเตรียมตัวที่จะขายอ่ะมันจะไม่มีเวลาคิดเรื่องการสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้เลยแนะนำว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยอยากลงสินค้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าอยากทำตอนนี้แล้วอะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอีกตั้งไกลแน่เทรนอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือกังวลเรื่องแบบว่าเฮ้ยสินค้าบางโรงงานผลิตอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็จะมีทางเลือกให้กับสำหรับในช่วงตอนนั้น แต่ว่าในตอนนี้ถ้าเรารู้สึกอยากทำให้ทำตามหัวใจตัวเองเสมอนะคะ ถ้ามันอยากทำมันมีไอเดียคือบางความรู้สึกรูปบางรูปมันก็ตอนนี้ต้องเป็นตอนนี้เท่านั้นอะเหมือนกับว่าเวลาที่เราบอกรักใครมันก็ต้องเป็นตอนนี้ไม่ใช่ไปบอกรักเขาในอีกสิบปีข้างหน้าเฮ้ยมันมาเรื่องนี้ได้ไงเดี๋ยวก็ร้องไห้น้ำตาแตกหรอกจริงๆอะเรายังไม่รู้หรอกว่าเราจะทำเป็น object อะไรว่า product อะไรแต่ว่า รูป art ที่อยากจะวาดอะมันมีก็เลยอยากจะวาดไว้ก่อนเราออกสินค้าเราจะไม่ให้ art ซ้ำกันเลยเพราะเนื่องจากว่าโจทย์อย่างข้อแรกที่เราให้ความสำคัญมากๆคือทำแล้วเราต้องอยากใช้เองถ้าเป็นสินค้าที่ทำมาแล้วไม่ต้องการใช้มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะ present หรือว่าเสนอถ้าทำมาแล้วไม่ต้องการใช้เองเนี่ยก็แน่นอนว่าตื้อๆไม่ผ่าน <laughs> ทำไมวันนี้เราหล่อจังวะ และวันที่ชอบที่สุดก็คือวันนี้เลยทำความสะอาดบ้าน มาค่ะ Vlog Week จะพลาดไม่ได้คือช่วง Unbox อันนี้ถ้าจำไม่ผิด นี่ซากาโมโตะเดน้องชินส้มรสซิ่งนะคะ นี่ทุกคนหนูสวยมาก คือแม่น้องชินไม่มีไม่ได้ ปกติแล้วเราเป็นคนไม่เก็บ stand หรือพวกของชิ้นใหญ่ใช่ไหมคะ มันจะแบบเปลืองพื้นที่มากๆ เพราะว่าเวลาเราชอบใครเราก็ชอบหลายคนไงหนึ่งสองดีอะเนาะเออสมมติว่าเราเก็บหลายๆ art ใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าใช้พื้นที่เยอะ เราก็เลยเลือกเป็นแบบเก็บของเล็กๆ เช่นพวกโปสการ์ดโปสเตอร์เก็บแบบนั้นมากกว่า เราจะไม่ค่อยซื้อ stand แต่ว่าด้วยความที่ stand ด้อมซากะคือมันแบบมันโคตรจะเท่นะคะ อันนี้ของเป็นของนางโม โห พี่โมโคตรจะเท่อะด้านหลังก็จะแบบเป็นแบบนี้เลย คือ stand มันเท่มากๆอะโอ้ยด้วยความที่ด้อมสกะเขาจะมีความฝรั่งย้อนยุควินเทจอะแล้วคือ character พี่โมเขาจะแบบว่ามีแบบเห็นป่ะแบบว่าไอ้นี่ชัดมากแบบแล้วแบบว่าน้องชินส้มรสซิ่งอันเนี้ยก็แบบมันเข้ากันมันเข้ากันมากกล่องต่อไปแถมมันน่ารักมากมีคนส่งของขวัญมาให้แต่คือ อันนี้ค่ะมีขนมกับน้องจิฟูยุเดี๋ยวน้องแกะน้องจิฟูยุให้ดูอ้ายน้องฟูยุน่ารักมากลูกแม่โอ๊ยแล้วก็น้องคนนี้ ทาดา คือ art น่ารักมากทุกคน อุ้ยมีกระเป๋า อุ้ยแล้วมันของใช้ได้จริงอะตื่นเต้นเปิดของกัน โอ้โห เดี๋ยว อันนี้ของแถมอุ้ยเป็นยังไงที่น่ารักมากอันนี้ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ เรามาดูน้องของจริงกันดีกว่า เอ๊ะ สวยมาก Oh my god Oh my god โมเดลเหมือน figure ญี่ปุ่นเลยอะคือแบบสวยมากน่ารักมากน่ารักมากๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งน้องมาให้นะคะแบบน่ารักมากๆมาต่อกันในส่วนของ One Piece มา อันนี้เป็นซองจากคุณปิ่นนะคะ เป็นนักวาดที่วาดรูปสวยมาก มีของแถม เดี๋ยวเราต้องเปิดของแถมก่อนตามธรรมเนียม น่ารักมากคือฟ้าดำขาวดำนี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่น่ารักเดี๋ยวเอาไปห้อยกับข้าวจี่ทุกคนดู มันโซะมาก มันน่ารักแบบชมพูกับน้ำตาลที่ถูกต้องอ่ะ นี่เราจะพลาดไม่ได้ อาหารจานหลักก็คือวันพีชวันใจ โอ้ยคนแรกก็อึ้งแล้ว คนแรกก็โคตรจะอือหือมันโคตรจะ handsome แล้วอ่ะ เรามาเริ่มมหกรรมคนหล่อกันดีกว่าพีเอสคนแรกนะคะ คนต่อไปคือลูฟี่ โอ้ยป้า โอ้ยโคตรจะเท่ คือถ้าทุกคนเห็นใกล้ๆอ่ะ คือมันยังมีกากเพชรด้วยอ่ะป้า นี่นะคะ โอ้โห โซโล คนต่อไปแน่นอนอยู่แล้ว มันต้องเป็นซันจิแน่นอน โอ้โห นี่เลิศเกินเลิศเกิน โอ้โห ก็สามารถไปตามคุณปิ่นได้นะคะ เป็นงาน art ที่โคตรจะพรีเมียมมาก กลับมาอีกครั้งกับด้อมสกะนะคะ คืออันนี้เป็นการจุ่ม พี่พี่ว่าใครจะมาหาหนูบ้าง
ล่องหนไง
นัสกิอ่ะ
อ่า
แล้วก็ใครวันนี้สี่ใบพี่ว่าใครมาบ้าง คิดว่านางงูโมจะมาไหม
ไม่มา
ไม่มา น้องชินจะมาไหม
น้องคิดมาแต่น้องล่องหน
นี่ก็จะเป็นบล็อกเข็มกลัดซากาโมโตะนะคะซึ่งเป็นบล็อกแบบนี้ คือมันก็จะมีตามนี้เลย นางโมมีสองในในหนึ่งคือต้องมาแน่นอน เอาเป็น อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้สามอัน วันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นสี่จุ่มนะคะ ก็จะเป็นการ์ดสี่แล้วก็เข็มกลัดสี่เรามาเริ่มที่การ์ดก่อน ถ้านางงูโมะมาก็คือกรีดคิดว่านางงูโมะมานะ จริงๆอ่ะมาซองแรกก่อนเลย พี่น้องหนค่ะรักเรานักหนาอ่ะคิดว่าตรงนี้เป็นใคร
น้องลูก
น้องลูก โอซาลังี โอ้ยแต่มานี่นี่จะดาวตึงน้องแมวดำพี่โมต้องมาดิวะคิดว่าน้องชินมาไหม มาเหรอ อากิระ อากิระโอ้ยลูกแม่อากิระลูกแม่คนสวยมาซองสุดท้าย น้องชิน โอ้ my god
มีนักธุรกิจ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบฟินเกินต้านอะแบบเกินไปเกินไปอันนี้เกินไปจริงๆมามามาเข็มกัดเข็มกัดเอ้ยนางโมไม่รักเราได้ไงอะเข็มกัดคิดว่าน่าจะได้ใคร
โมชินแล้วก็ น้องน้องหน
มาค่ะเรามาแกะเข็มกัดกัน ลูกคู่ เจ๊ลูกทุกคนนะสื่อชิ้นอันนี้รูปคู่มันมีอันเดียวในบล็อกเลยนะเว้ยคือแบบ คือคือแบบ
จงเจริญ
อ่ะอันนี้
หัวหน้าไง
หัวหน้าผมขาวอ่ะ ชื่ออะไรนะอุอุอะไรวะจำชื่อไม่ได้สเลอมา แต่วันนี้ขึ้นกับโทนฟ้ามากเอ้ยลุงสกา โอ้ยลุงสกาหล่อมากค่ะนี่ดังโมยังไม่มา เหลือสองจุดสุดท้ายมา เทนเทนเทนสกีอีกแล้วโอ้โหกู นัดรักมากพี่นัทรักเกินเด็กช่างรักโอ้โหเด็กขาปัดไม่มาเด็กช่างรักเกินอ่ะอันสุดท้าย
น้องชิน
น้องชินเหรอขนาดนั้นเลยเหรอวะนัทสึชินจงเจริญขนาดนั้นเลยเหรอวะต้องมีคนอื่นบ้างแหละมา โอ้โห ตายแล้วนางโมหล่อมากค่ะ โอ้ my god พี่โมมาแล้วโอเควันนี้ก็จบไปด้วยความอิ่มเอมอิ่มอกอิ่มใจกันวันนี้นะคะแล้ววันนี้ก็เป็นวัน unbox ที่โคตรฟิน อยากได้ใบที่เป็นแบบเต็มหน้า ทุกคน โอ้ my god แต้มบุญมากแต้มบุญมากใบต่อไปขอให้เป็นใบคู่ขอให้เป็นใบคู่ อุ้ย อุ้ยซาชิโร่คุงคือมาสามอันรวดเลยมาเรียกไงซื้อมาเรียก